ไปดูปฏิกิริยาของคนรุ่นใหม่สักนิดหนึ่งไหมครับ ต่อคำวินิจฉัยยุบพรรค
ค่ะ
เมื่อวานหลังจากที่ประกาศยุบพรรคเสร็จเรียบร้อยเมื่อวานน่าจะ
อืม
เย็นๆค่ำๆสักนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ในทวิตเตอร์ ของเด็กรุ่นใหม่ นิสิตจุฬา
นิสิตจุฬาจะไม่เป็นทาสคุณอีกต่อไป
เอากันให้ชัดนะ
ค่ะ
นิสิตคณะนิติ
อืม
ขึ้นหัวว่านิติจุฬา
คณะนิติศาสตร์จุฬา
นิติจุฬาจะไม่เป็นทาสคุณอีกต่อไป
ค่ะ
สาระของเขาประกาศอารยะขัดขืนประกาศอย่างไรครับ
ก็บอกว่าวันนี้ตอนบ่ายโมงตรงค่ะ นิสิตนิติศาสตร์จุฬานะคะจะนัดประท้วงในวิชากระบวนการยุติธรรม นะคะ ซึ่งมีศาสตราจารย์พิเศษ ดร.จิรนิติหวานนท์นะคะ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นคนสอน นิสิตจะร่วมกันไม่เข้าเรียนในวิชานี้ นะคะ
<laughs> ไม่เข้าเรียนในวิชานี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วอย่างไรต่อครับ ก็คือจะเดินออกใช่ไหม
อืม
ก็คือจะ walk out ใช่ไหม
ใช่
เอาโอเค
บ่ายโมง
บ่ายโมงวันนี้
ในรายวิชา
ที่จริงอยู่ในความคาดหมายนะทันทีที่ยุบพรรคก้าวไกล
ค่ะ
9 ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ มีโอกาสที่จะเป็นหมู่บ้านกระสุนตก
อืม
ดังนั้นตั้งแต่ต้นรายการสังเกตไหมครับเราหลีกเลี่ยงการอ่านการขานรายชื่อตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ทั้ง9ท่านนะครับแต่บังเอิญ อาจารย์จีรนิติหวานนท์1ใน9ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องเอ่ยชื่อของท่านนะครับเพราะว่าลูกศิษย์ของท่านเองนะฮะ
เป็นศาสตราจารย์พิเศษ
ลูกศิษย์ของท่านเองเด็กนิติจุฬา
ค่ะ
ที่ลงทะเบียนเรียนวิชากระบวนการยุติธรรมซึ่งอาจารย์เจรนิติเป็นคนสอนเนี่ยเป็นคนเปิดชื่ออาจารย์เอง ว่าจะอารยะขัดขืน
อืม
จะประท้วงอาจารย์
ไม่เข้าเรียน
จะ walk out
ค่ะ